สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Poom Jai อีกแล้วครับ อยู่ในเกม Supermarket Together in Gotham ครับ ไม่ใช่ Supermarket Together เฉยๆครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กับน้องน้ำคนเดิมครับผมก็แล้วก็อยู่กับผม Poom Jai ครับ เราก็จะมาเปิดธุรกิจซูเปอร์มาร์เก็ตของเราต่อครับผม ไปกันเลยเปิดเลย วันที่ห้าครับ น้องน้ำจ๋าน้องน้ำจะไม่เปลี่ยนชุดเลยเหรอ น้องน้ำใส่ชุดนี้มาสามวันแล้วนะน้องน้ำ แต้มเดี๋ยวผมแบบว่าผมลองหาตังค์หาตังค์ก่อนนะแล้วผมค่อยอัพปัญหาอย่างแรกก็คือ เงินไม่พอ อย่างที่สองก็คือเติมของไม่ทัน เติมของได้ไม่ทันนี่เท่าไหร่แต่เงินไม่พอเนี่ยโอ้ทุกอย่าง ไม่ไม่น่าไม่ไปหน้าปลาหลัง เราสั่งพอเราเงินถึงปุ๊บสั่งของเพิ่ม สั่งของเพิ่มเสร็จเดี๋ยวผมอัพอัพนี่นั่น อัพโซดาดิ้งขึ้นไปแล้วก็ไปเอา เออไปเอาลูกไปเอาอะไรนะ ผู้ช่วยคนหนึ่งเอาลูกจ้างอีกคนหนึ่งครับ แล้วเราเราเราเล็งก่อนไหมเล็งก่อน โอ้โหลูกจ้างโอ้โหนี่ดีจัดแต่แพงมาก <laughs> รับสีนี่เลย restore storage security มี security ด้วย security นี่ไม่แน่ใจน่าจะแบบไล่โจรอย่างเงี้ยครับ ดูของให้เราแบบว่าถ้ามีโจรมาขโมยมาเขาก็จะไปไล่ restore นี่น่าจะเอาของจาก หลังร้านไปเติมหรือเปล่า แต่ storage ก็คือเอาของจากข้างนอกมาใส่ร้าน ผมน่าจะเดาผม ใช่ไหมผมคิดถูกผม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 พูดถูกหรือเปล่า สองดาว ผมเล็งไว้สักคนก่อนแล้วกันเล็งไว้สักคนแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเปลี่ยนวันแล้วมันก็จะเปลี่ยนคน อุ้ยอันนี้ดูดีนะครับเนี่ย ในในบัง ทั้ง storage restore นี่ดีเดี๋ยวผมสลับเอาก็ได้แบบว่าถ้าเกิดสั่งของมาก็ค่อยสลับให้ ให้นายให้นายคนนี้มาช่วยโอ้คนนี้ครับผมเล็งคนนี้แล้วกันคนนี้ แล้ว อัพสามทีปื๊ดปื๊ดปื๊ดโอ้โหบอกเลยว่า ผมว่าต้องซื้อตู้แช่เพิ่มอีกอะถ้ามีโซดาขนาดเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะ มีตู้แช่เย็นอะ อันนี้จะวางผัก อันนี้เครื่องให้ให้ลูกค้าอันนี้เอง ให้ลูกค้าอะไรนะคิดตังเอง มีอะไรหมดไหมจ๊ะน้ำ โซดาเริ่มละเริ่มอุ๊ย เริ่มละเริ่มหมดละเดี๋ยวอยากสั่งอันนี้มาเดียวก่อน black tea black tea ร้อยห้าห้า เอาเราลบกันแล้ว เอา black tea มาก่อน เงินให้เงินมันหมุนให้เงินมันหมุน โอ้โอ้เดี๋ยวใจเย็นครับลูกค้าอย่าเดินผ่านเดินเดินผ่านผมครับ ไหนดูซิอะไรจะหมดอีกไหม มา lemon tea มา เออเดี๋ยวนะเอาอันที่มัน อันนี้แหละ เปปเปอร์มินต์ โอเคเงินยังเหลืออยู่ โอ้โหมาเลยโยเกิร์ต เฮ้ยหมดแล้วโอ้โหหมดไวมาก โอเคโอเคโอเค แล้วอันนี้คืออันที่หมดใช่ไหม sugar free เติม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  ทิ้ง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  โอ้เต็มวานิลาโยเกิร์ต เติมกันหน่อย เอาจับเอาจับบับังได้ไหมครับ โอเคครับผม อันนี้อะไรนะอันนี้พรีเมียมพรีเมียมคือพรีเมียมคืออันนี้ เออเติมกันแล้ว โคลาฮะโคลา อันนี้อะไรอันนี้เลมอนเลมอนโอ้โหจะหมดแล้วเลมอน ชาเลมอนชามะนาว โซดาโซดาขวด จะขวดแก้วหรือเอาเต็มเต็มฮะ เป็นไงพระเจ้าน้องน้ำเดี๋ยวพี่ช่วยนี่นี่เร็วเร็วบอกเลยว่าเร็วพี่ช่วยนิด แบบโอ้โห speed อะ speed up อะไรหมด มึงซื้อมาจะหมดอีกแล้วเอามาสองเลยมา มีสต็อกอยู่มีสต็อกอยู่ เอามาแปดร้อยน้องน้ำแปดร้อย กดพี่กดเร็วพี่กดเยอะไปพี่ขอโทษ น้ำเลยแปดร้อยแปดร้อยเท่าไหร่ อ๋ออุ้ยเร็วเร็วครับอุ้ยสาม แต่ของมันก็นี่อีกอะก็ต้องหาทุนเพิ่มอีกหาชั้นวางอ๋อ แปดร้อยสามเอ็ดน้องน้ำน้องน้ำจ๋าน้องน้ำคิดคิดหน่อยได้ไหมจ๊ะ ต้องอีกสองคนอีกสองคนอุ้ยพอดีแล้วเลยว่ะ มาแล้วของแบบเบิ่มๆมาก่อนเลยชิ้นแรกอันที่มันใกล้หมด โอ้เดี๋ยวนี้คนชอบกินโซดากันนะเนี่ยเขาเขาอุ้ยน่ะกระป๋องกระป๋อง กระป๋องกระแป๋งจะหมดแล้ว อ๋อโอ้โหนี่เยอะเลยไว้ก่อน เติมอย่าเติมเข้าไป ลาแพ็คโคลาแพ็คจะหมดแล้วนี่เติมทันครับเป็นยังไงล่ะ โอ้จะอย่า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  มาซ้อนเฉย โอเคครับอืมพาต้าเลยแถวเดียวแล้ว ขายดีจัด ประชดอะสั่งมาสองเลยคิดเอาอุ้ย พรีเมียมเหรอพรีเมียมหรืออะไรเมื่อกี้ โอ้ใจซ้อนสิครับ โอเคครับผมกินทีครับ วานิลาวานิเลียนเลยนะ อ่านผิด ก็เต็มเต็มไปสต็อกหลังร้านสต็อกหลังร้าน หนึ่งกล่องได้ห้าสิบอ่ะคิดเอาโคตรเยอะ เพราะว่าหนึ่งชั้นน่าจะ ชั้นเกลือน่าใส่ได้เป็นร้อยอะ โซดาแพ็คก็โซดาแพ็ค โอ้เงินเด้งเงินเด้ง ทิ้งก็ทิ้งทิ้งเอ้ยตรงนี้ก็มีนี่หว่า เพิ่งสังเกต ไม่วิ่งด้วยความเร็วแสง ชิบชิบชิบไม่มองไม่ทันกันเลยทีเดียว อัลต้ามาร์เก็ต โอ้ยบาเลเรนจะหมดอ้า เติมเติม เราจะให้มันหมดไม่ได้ต้องเติม พรีเมียมเออใช่ใช่ใช่พรีเมียมพรีเมียม ใช่มันคือพรีเมียมหรือเปล่าดูเดี๋ยวดูเป็นหน้าจอ ไหน โอ้โห ไม่ใช่หมดอะหมดแล้วอ้า มาก่อนเลยอันนี้มาก่อนเลย เติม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 ครับ อ๋ออันที่หมดคือนี่นี่ที่หมดคือโคล่าดูผิดจำผิดสิไม่รู้ซื้ออะไรหมดอะไรหมดเอ่อ ยังยังอยู่ น้ำเหรอน้ำโอเคอยู่ เกลือโอเคอยู่ ดิ้งโอเคอยู่ นี่ไง อ๋อค่าเดินผ่าน ลูกค้าบอกเราเติมลูกค้าลูกค้า พอลูกค้าเดินผ่านปุ๊บมันผมกดปกติผมกดค้างแล้วมันจะเติมใช่ไหมเติมต่อเนื่องแต่พอลูกค้าเดินผ่านปุ๊บหยุดเลย แต่ไม่รู้กำไรเท่าไหร่นะแต่กำไรแน่นอน เติมเลยละกัน น่าจะได้สามแถว เราจะน้ำโอ้โหน้ำเก่งมากเลยครับน้ำเก่งมากๆนม นมดูน้อย ไปดูที่จอดีกว่าดูจอจะดูง่ายกว่า ต้าเขาเยอะอยู่น้ำ น้ำมา ข้าวหมูพึ่งเอามา ข้าว มา น้ำตาลมา โอเคพวกนี้เยอะอยู่โอเคนมนี่นมจะหมดจะหมด โยเกิร์ตนะ โซดานะโอโซดาดูใกล้หมดนะ โคล่านะ โคล่าโคล่าบอททอมกับโคล่าแพ็คเอามา มา มา หกร้อยจะน้องน้ำ น้องน้ำช่วยพี่เติมได้ไหมจ๊ะ เปลี่ยนสายงาน กระทันหัน ไหนลอง restore สิ น้องน้ำจ๋าช่วย ช่วยเฮ้ยเฮ้ยแค่แค่แกล้ง อ่าน้ำตาลน้ำตาลไปเลย ไอ้นี่เหรอเราลองน้ำเติมสิ น้ำเติมเร็วไหม อุ้ยมีการเอาไปทิ้งด้วย โอ้แต่น้องน้ำโอ้น้องน้ำไม่รู้จักรีไซเคิลเลยเหรอจ๊ะรีไซเคิลต้องไปทางนู้นสินะน้องน้ำโอ้โหน้องน้ำ เอาไปทิ้งเลยอ่ะ นี่เขาทำงานรู้แล้วเขานอนนี่หรือเปล่าผมผมก็ยังอยากรู้เหมือนกัน น้ำนอนน้องน้ำนอนนี่หรือเปล่าจ๊ะ พี่สงสัยจังเลย เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยนะ น้ำตาลนะน้องน้ำตาลทำไมน้องน้ำไม่เติมน้ำตาล นี่เขาเติมนะอุ้ย อุ้ยอย่าดูถูกนะเขาเติมไวนะถ้าเขาเคลื่อนที่ช้าเฉยๆอุ้ยเติมไวนะเนี่ยแบบอู้หูโคราบอะทอม เติมน้ำผึ้งขนมน้ำผึ้ง สวยครับก็โอเคประมาณนี้เดี๋ยวนะน้องน้ำ น้องน้ำจ๋าน้องน้ำ เรียกอยู่ตรงนั้น กลับมาเป็นแคชเชียร์ได้ไหม แคชเชียร์ ปุ๊บกดแล้วไงต่อ เอ้าน้ำหาย วันนี้แล้ว มีอะไรยังเต็มกล่องอยู่ไหม โอเคครับสำหรับ Supermarket Together ในวันนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผม อัลต้ามาร์เก็ตไปก่อนนะครับไปดูผลสรุปกัน เรียบร้อยครับวันที่ห้าครับ กำไรเจ็ดสิบสี่ดอลลาร์ครับผมโอ้โหอะไรเนี่ย ซื้อสินค้าไป สองพันห้าร้อย เอ่อ income วันนี้ สองพันเจ็ดร้อย อ่าเนี่ย ราคานู่นค่านี่อีก ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับ